คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อะ
อ่ะลูกใดวะ
ลูกน้อยลูกน้อยลูกใหญ่
ต
แบงค์ห้าร้อยมาเจ๊
นี่อยู่ตัวนี้ใส่
ำเจียว โอ้ปวดเจาะกินก็เป็นทั้งที่
แบงค์แบงค์ห้าร้อยซ้ำนี้ละ
สี่สี่ไปจับ
โลมีจักตัวสี่หาย
หายอ่ะ
หกหาเดียว
หกหายอ่ะ
โอ้ อันหกบ่มี โอ้หกบ่สูงตัวนี้
สูงแล้วเนาะ
อืม หกหายอ่ะเท่าไหร่จ้ะ
สิบสองคุณนะ
ว่าอันหกอันลูกนี่นะ
โอ้ไฮโลนะปะ
อืม อันต่ำก็สูง อันหกบ่อันสูง อืม
อ่าหาเห็นแล้วกระเป๋าข่อย
เต็งหก
ว่าข่อยหาแบงค์ห้าร้อยข่อยไปหาอยู่ไสวะ
ได้หมองไว้น้องเงินจ้ะ
อืม
เสื่องเมียบ่เสื่องเมียเด้อ
แล้วก็ว่าสิเอามาเล่นกับเจ้านี่แหละ
บ่
เออว่าหาแบงค์ห้าร้อยยากแท้
อืม
อืมยังลงมาทันได้ถืออยู่
บ่ได้เพราะว่าลูกตาเดียวบ้านนี่ม่วนนะว่าตันม่วนพ่อใหญ่สายเดินสาย
อืม
ม่วนพ่อใหญ่เดินสาย
ทำนั่นละอ่ะ
เอาไปหกห้าเหี่ยวคือเก่าดู
หกแล้ว
สี่
อืม
หก
สองยำ
หกสี่สอง
สี่เหี่ยวหกสี่สอง
ลงมามาเนาะ
อ่าเจ็ด
ทุกอย่างกินเดียว
ได้สองเปิดรถแล้วตอนนี้
เป็นไงเนาะ
เขย่าดีแท้วะโอเค
ยาวดีมือมาทันแข็งหาพันเนาะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
ลูกค้ากับหูบ้านในแม่นเต้
โหทันในแม่นใส่กับพ่อใหญ่เดินสายเอาไปคนละทางเลยบึนบึนไปเลย
เขย่าเอาแต่หกมาเสีย
ไปจังซั่น
เต็งหกได้บ่
เต็งหกคือกัน
อืม
เต็งหกบ่มีหกละบาทนี่บาทเต็ง
เอาแล้วบ่เต็งแล้วบ่เต็งแค่ไหน
เสียงหกแน่
กินบ่ม่วนอากาศมัน
อืม
อากาศมันบ่เป็นบ่ปกติ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นหน้าหนาวเป็นหน้าร้อน
หกเอียวหกสองเอามาใส่หกสูงเลย อืมสี่ห้าหก
อาเจียงหกกับบ่สูงสิ
มาใบแล้วบ่
อืม
สูงก็สร้างมันสิสูงแหละค่อยเอามาร่วมตัวเดียวเลยนี่
เอาหกหกสามตัว
อันนี้เพื่อนนี้เราได้สองตอนนี้ได้เราจ่ายแค่ตอนเดียวนะทำไมเราลองมา
อืมเอา
เอาไป
กันไว้หกสี่จักใบพอ
สี่สามสอง
นี่
เอ้ยต่ำ
โอ
สิบ้เอ็ด
เอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้ยลงหกก็คือไปเป็นทรงนั่น
เนาะ
จังหวะ
อาทีโท
ลงหกเอียวหกสองออกหาเอียวซื้อ
นำนั่น นำกับว่าท่านบัดเนี่ย โอ้
เงือมันถึงจะตายได้ลูกค้าเนาะ
โอ้ซันนี่หกคักเนาะ
เงิน
ตอนเด็กจะต้องนำก่อนเลยก่อน
สิเบิดเป็นหมื่นล่ะ
ตอนเด็กจะต้องนำตามหาหกก่อน
ตายตาบัดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เก๋มาดีดิ
เอากินกาแฟลูกยังหาวอยู่
เด้ มา
สามขาสามขา
หกล่ะ
เดี๋ยวนี้
อืม
มาดีเนาะ
หก
ตายตายเบิดเป็นหมื่นแล้วเด้เนี่ย
เอาใหม่คำใหม่ซะติกาแฟบ่อยู่
นอนแต่เมื่อคืนหาทุ่มตื่นสิบโมงไอ้ไม่ไปปลุกเอาอยากนอนเฉย
เอินซื้อเอินซื้อ
ออกเว้นหาทุ่ม
เอินซื้อ
ห้าสอง
โอ้
สอนบ่จำเลยจ้ะ
ห้าสองห้าสาม
แต่เจ้าว่าว่า อ่าอะไรออกอากาศไม่ได้
เอาอากาศไม่ได้นะ
แล้วก็อหยังคือ
ห้าสองห้าสามห้าสี่อ่า
โอ้ยเดี๋ยว ขออภัยนะปวดเขียว
เนี่ยถึงหก
องค์กรจะได้รู้ว่าเรา
หนึ่งสองสามสี่สี่พันเด้อ
ใช่ บาทนี้มันจะเป็นหกหลายบาท
เต็งสอง มึงดู
ทุกอย่าง
หาสี่สองมึงดู
จะออกทางไหนยามมันออกทางหุ่นนะ
หาสี่สองนี่แหล้ว
หก
เอ้าหกสามเอียว เสียเต็งหกที่ว่านี่สี่พันโอ้ตายละ
เอียว
เก๋ไปมาเดือดถือเสื้อได้เนาะ
พลิกหน้าพลิกหลังอยู่วัน
บอกยามไม่ออกทางพุ่นยังว่าสามเอียวยังว่าเออ
ปอกเลยออกสิปอกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอา
ออกแล้วเนาะ
เอาบ้างหันละอ่ะเดี๋ยวปวดเขียวแห้ง
อาการเนี่ยนี่
เนี่ยว่ายังออกฟังพุ่นว่าหกนะหก
อาการเนี่ยนี่มันต้องเป็นจังซี่
หกบ่สูง
แบ่งหาร้อยความไม่หลายก็สิเบิดล่ะ
ถือเตี้ย
บ่ได้ได้มาอยู่พี่เบิดอะ
โอ้
แดกได้แดกได้
ขนาดปวดแขวยังถือบ่หนึ่ง
บ่บ่ทันได้แลกหรอกยังเหลือข้อยไปได้ลั่นได้มาเป็นหมื่นพุ่นต่อแบ่งห้าร้อย
กินสมไรยังได้กิน เข่าเขียวคันยิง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 
เราเอาไปหาอะไรมาลงทุน เดี๋ยวเราจะเอาแบงค์พันกลับมาเด้อเอาแบงค์ร้อยไปเจ๊
เออก็จะเอาแบ่งพันกับ
เขาถามมา
ข่อยเอามาเป็นหมื่นไหมแบงค์ห้าร้อยข่อย
FC มันถามมาเจจะสมาสั่นสมาขยาวคือกบเต็นแท้ให้เราสามหน่วยเต็นสามเถื่อว่าซะจังหวะนี้เด้อ
หกอีกครับ
เอาหกมาอีกด้วย
เอามาดูปะนันเดี๋ยวว่าเจ้
อ้าว
อะไรเนี่ย
ไปหกตลอด
บัดนี้ให้สิมาสามตัว
หนึ่งสองสามสี่สี่พันเด้อ
โอเค
สี่พันหนึ่งสอง
จับไฟแล้วไอ้
สามสี่ห้าหกอืม
หกสามตัว
สาม
อืม
อิหยังสองเอียว
เนี่ย
ห้าใบบ่ตำสองครับ
สามสามกับว่าเนี่ย
เออตำสาม
เอาดูสิไปทางไหน
สอง
จะมัก
เออ
เอียว
สามเอีย
เพิ่นหันมาใส่พี่เลยตตะระละลำเตะ
บ่มีได้บาทนี่มันสิเป็นหกหกสามสิจ้ะ
หกหกสามก็สร้างน้ำข่อยเต็งสามพุ่นเด้อข่อยบ่ได้เต็ง
เออบ่เอาเอานี้สั่
ไม่ค่อย กันซี่เต็งซี่ไปเลยก็ห้าพัน
เอาห้าสองไปสั่นี่สาม
เอาเปิดเลย
หก
เอาสาม
โอ้
สี่
บาทเนี่ย
สามโอ้เพิ่นหันใส่ได้ถือคัก
สามตำเนาะ
สาม
คือมันคือถือขากแท้
เนาะสองสามมาอีก
สองสาม
ฮะ
สองเอียวเจ้าว่ามีนะ
เออ เออมามีมามีสองเอียวมามี
สามสองเบิดอะ
กินไปซะเออ
สองสามสี่บ่
เอาละบาดนี้เอาขึ้นละ
แม่นเบิดบาทเนี่ย
เอาละบาทจ่ายละบาท
ได้จากเปิดดูบัด
แผนกจ่ายแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกว่ามีเด้อข่อยเอามาใส่สี่เอ้ยใส่สาม
โอเคเต็งซี่ใครเนาะ
เอาเต็งสาม
สองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
อะ
เจ้านับดีๆดู
ทุกที
นี่สี่
คิดจะหานะ ก็เลยไปหาหาหนึ่งสองสามสี่
ไอ้แยกคนละห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ต้องจ่ายแบ่งพันบ่จ่ายแบ่งหาดอกเก็บไว้ใส่เก็บไว้ทอน
เอ๊ะเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ้าละห้าใบ เอาเพื่อน
อันนั้นมาห้องขึ้นให้เพิ่นอีกนี่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เจ้ายืด
แคบโพดตุน
เอาพี่ไอ้พี่พี่พี่อันนั้นสองสามข่อยนะ
มา
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ห้องตัวนี้เพิ่นอีกซ้ำนี่สิพอดีเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
โอเค
บ่วีบ่วีรับติน
โอ้ เอาไปเอามาก็เลยกลายเป็น ก็เลยกลายเป็นดิน
แซ่
เฮ็ดดินเฮ็ดหัวก็เลยกลายเป็นเสียเงินเอาเอาไหมอะนี่อัน
โอ้ยหก
เนี่ย
อืม
ลองตาแล้วนี่มันตัวใด
หก
บ่มีดอกหก
เท่าไหร่วะแปดพัน
ทางตุ่มนี่บ่ได้มีหกดอกตัวนี้
สามหน่วยนี่ไหม
หาสี่ดูหาสี่หาเอียว
แดกอะไรนะ
หาสี่เอียวแต่ลองข่อยยังเหลืออยู่แบ่งห้าร้อยข่อย
ติ
อืม
ข่อยมาเป็นหมื่นยังวะ
จังหวะเหลือมันอยู่ในกระไรอยู่นึกว่าเบิดอะ
สี่เอียวถูกไหมถึงสี่
อืม
เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่แปดพันโอ้ใส่นี่เลย
เปิดหกสามหน่วยดู
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เดิมเอา
หกมาแล้วหกมาแล้ว
หกสามสอง
แมทใส่ในแมทเขาจะเห็นหน้าเจ้า
แมนเป๊ะเลย คอยบอกว่าหกสามสอง
อาปากสวออยู่
เอ้าหกเออหกมาสวยว่ามันหา
หกเอ้ยหก
สองสามอีกแล้ว
เออ
ไอ้เนี่ยเป็นนางไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ได้จกอีกตัวในพันหนึ่งขาดทุนเลยเอา
ไม่หยังคือดังๆดังๆมันบ่ตรงติ
เออบ่ได้อันนั้นห้องอันนั้นห้องเดี๋ยว
กระดาษทิชชู่มาห่อมัน
ซื้อโต๊ะไปซื้อโต๊ะขาบ่เที่ยงกัน
บ่มันอัน
ไม่ใช่นี่
มันเป็นเองมันร่องทาง
นั่นแหละนั่นแหละเอาใส่เลย
นี่ค่ะ
นั้นนู่น
เพราะว่ากดให้แล้ว
ร่องทางนั้น
โอ้กดเลยดิ
มันบ่แม่นร่องทางนี่ใด
นี่
เอาทั้งคนดิ
พูดไปร่องทางนั้นพุ่นเออนั่นแหละ
โอเคป่ะ
โอเคไหมอ่า
โอเคโต๊ะนี่แล้ว
อืมเป็นสีแต่ตัวอันนี้มันบ่เคืองกันบ่ไปซื้อมาหลายอันน่ะ
อืมอืมสองสาม
บ่ไปเลยติติดจิตนิดเลย
ก็อย่าเอาแต่สามมา
บาดนี้บ่มีสามมีแต่หาฮ่าฮ่าฮ่า
เอาแรกนั่นเบิดแล้วแบ่งหาร้อยค่อย
มาได้ติ บ่ว่าจะได้มันอยู่พี่หนึ่งสอง
เย้มันเป็นอะไร
ก่อนเอาไปใส่ดิ
ซีซี
สี่สามเนี่ยแหละ
อืม
โอ้เอี้ยวจะบาท
อืมเดี๋ยวระวังตำสามก่อนเด้อ
หนึ่งสองสามเอี้ยวหกพันเต็งสี่
อันตรายได้สิตัวอันตราย แล้วมันเป็นห้าห้าอีกอะ
สี่สองไปสองสามสี่ตัว
เปิดขึ้นมามีหาก่อนนะ
โอ้ย มาคือมาทรงนั้น
เนาะ
คือมันจะสูงเนาะ
ออกหกสองสองตายเลยบ้านเนี่ย
มันนี้ออกหกสองสาม
ตาย
เออ
ข้อยก็ทีมหกอ่ะ
ถือแต่เต่งต่ำเลย
เออจากเจ้าแล้ว
เอาจะเห็นมันบ่ลังเติงเนาะ
บ่มีเอียวเด้อ
จะกระถิ่มตัว
มันบอลันตึงติ
เออ หนึ่งสอง
อ่าแม่ยาย
ได้ต่ำ
สาม
เจ
ต่ำ
สี่ห้า
วันนี้เขาทุนก็จะ
ได้ต่ำต่ำ
ก็ท่านได้ได้อยู่ข่อย
อืมเอาคือกัน
สดเพิ่นบ่ทันถืออยู่เพิ่นเขย่า
จะเอาตรงนี้
เอาแท้แล้วนะวันนี้เอาแท้แล้วนะ
เออโอเค โอเค อันนะ
บ่ออมมือแล้วนะ
จะจะอ้อมได้อย่าอ้อมได้
ให้เขาเอินว่าปล่อยไปก่อนอ่อยไปก่อน
อ้อยไปก่อนบ่ก็เป็นไงเดินสายอ้อยไปก่อน
มีเข้ายังบัดนี้ได้เข้ายัง
ได้ดิ
แม่ยายเจ้
ได้แล้วพร้อมตั้งแต่นั่งพุ่นน่ะ
เอาเด้อบัด
เท่าสามแสนนี่
ตามแทนตาเดียวเด้อเบิดเนี่ย
เบิดกลับไปหาใหม่
ลูกค้าเบิด
เหมาได้อบัดนี้
เท่าสามแสน
สิเหมาได้อบัดนี้
เท่าสามแสนอยู่ในหน้าตากแต่ว่า
คันลงนี่เดี๋ยวสิเหมาเบิดเด้อบัดนี้
ถ้าถือก็ไม่ต้องห่วง
บ่ออมมือให้เด้อบัดนี้
ออกมือร้อนปะ
อืม
อยู่ในตู้มีอีกยากกี่ร้อยก็สี่ห้าแสนเอาไม่ต้องออกไปกดดอกเงิน
โอ้งามเลย
ให้หาเอียวให้ได้กันมั้ย
หนึ่งหก
อืม
โอ้เต็งสูงเท่าไหร่เนี่ย
สองพัน
สองพันยืดเลยสี่เอียวเอา
เนี่ย
อ้าวทั้งหมดทั้งมวล
สี่เอียว
หาไป
ห้าใบใส่หกสูง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่เสร็จเลยค่ะ
ห้าเอียว ห้าใบหกสี่
ไป
เอาเปิด
บัดนี้ตั้มแล้วบัดมีเอี่ยวแล้วบัด
เอ้ยเดี๋ยวเสียหกกันนั่น
เรียบร้อย
หกสี่สอง
โดนข่อยบ่บาดเทื่อนี้เจ้า
ตึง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 
สร้างกินหาไป
อืมเอ้ามันเดินอะไรดอกบาทเนี่ย
จอมพดว่าเจ๊อยู่น่ะ
ทำไม เหยียบเนี่ย
แก้วแตกมือนะมันเห็ดแก้วแตกเลือดออก
เดี๋ยวดอกแล้ว
สี่สองว่ะ
มีหกหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนั้นก็หาให้กันหรอวะเป็นหก
เอาหาพันเท่ากันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หนึ่งหกหนึ่งสอง
ห้า
สามสี่เอาเต็งสูงเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งสูงกับหกสูงใบหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสูงไปหนึ่งวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
เออแบ่งหาร้อยเอาเกือบขึ้นไม่ข่อยข่อยจังบ่ได้แลก
เออเดี๋ยวจะไปหาดอกให้จ้ะ
เออข่อยบอกแล้วข่อยอุตส่าห์ออมมือให้
เอาไปนี่ได้สามเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามเหรอ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าเอาไป ครบ
อ่ะจั่งซี้ได้ไหมจั่งสิบ่ได้แลกเอาคืนข้าวเดียวหนึ่งล่ะแม่ยายเจนี่
อ้อมมือเนี่ยก็ได้
เข้าสามแสนแล้วเจ้
เออ
เออเข้าสามแสนเจ้าสิเบิดไปไว้อะคันข่อยออมมือให้แล้วเพิ่นสิได้ใจ
ข่าวสามแสนได้
หกอีกเจ๊
เอ้ ย
เอามือแน่ก็ได้ เพราะว่าข่าวมันบ่หลาย
นั่นเริ่มเริ่มอันนี้แล้ว
ผัวสิบ่ฝากมาให้เลย
เริ่มจะให้ออมมือแล้ว
ตาเดียวออกปากแล้ว
แก้วขวด
เต็งหกโอ้ยสองเอามานี่เอามาเทียมขยะให้
หมด
โอ้ยมีหอดเหลียดเจ้าอยู่น่ะ
เต็งเนาะหก
เลือดคอยแล้วเขาจะไปกินดิ
อ๋อ
อืม
อันว่าไม่ให้ขวดแตกมันนะ
ไหน
มีหอดเหลียด
คือไหล แจ๊กแจ๊กสิเนาะวันนี้อีแล้ว
เปิดแท่งเลยเจ๊บ่อยู่น่ะ
ได้สามแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้ขี้ดาใช่ไหม
เต็งสามเต็งสามมึงดู
มันให้คนเดือดได้
เอาหกมาเต็งสอง
ไป
เอ้
น่าสิ
ดู
ย
มีอยู่ดอกหกแต่ว่าหกสองสอง
เลยพี่ หกหกห้าเนี่ย
ส่งไปตั้งต่ำผิดละเอา
เอาดูสิใครจะเก่ง
สามสอง
กินเขาอะไรกี่ผูออก
อืมต่ำสองเอาบาน
ไป
เปิด
ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่หกหกห้า
เรียบร้อยสองเจ้าโดนข่อยว่าข่อยว่าวันจะมาสอง
โอ้
ตาย
ตัวสามหน่วย
หกสอง
เออ
คัก
สองมาซะ
มาสามหน่วย แต่ว่า
ๆกินมัดทิบ
คุณเดียวเพิ่นได้
เหลืออันเดียว
สองตำมันได้ได้
เออ
โอ้
เจ็ดพันหมดเด้น่ะ
เจ็ดพันสิ
เรียบร้อย
เจ็ดพันหมดแล้วสอง
ข่อยบอกแล้วข่อยข่อยออมมือให้ที่แรกก็ซื้อหรอก
มาหลายโพสสองกันเลย
หนึ่งสอง
ข่อยเอาแล้วเรียบร้อย
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดหมดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งเท่าไหร่เต็งหก
เจ็ดพัน
หก เจ็ด
เจ็ดพัน
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดหมดแล้ว
อ้าวสองหมื่นเอ็ดละบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวไม่เท่าไหร่สิบสิบ
ครบเลยเตี๋ย
ครบแล้ว
สองหมื่นเอ็ดหรอบ่
ใช่
อืม
นี่นับตัว
ว้ายได้หลายก็ตดผุนเด้เนี่ยติงเนี่ย
ห่วย
ห่วย
ป้าดโทรไหม
มาหลายไปไหนก็สิได้หลายตัว
ได้หลายก็ตดผุนเด้บ่เลย
มันมีหาตัวมันยังสิมาเพิ่นหา
โอ้เจ้าคือจะเขย่าดีแต่เนาะเจเนาะ
โอ้ยคนมาจากกระต้อนมาเจนอนนี่แหละ
ว้า
น่ากินเนาะ
มา
มาเจนา
เป่าสองเบิดเนาะ
ออมมือได้เด้อ
ไปไสบาดนี่